และอะไรคือ Beauty Consultant คะ
เป็นที่ปรึกษาความสวยความงามค่ะแบบว่าใครอยากสวยก็จะมาหาพี่นัทพี่นัทก็จะทำให้เขาสวยขึ้น
หนูอยากทำมันมีของเงินหน่อย
<laughs> หนูยังเด็กหนูทำศัลยกรรมได้แล้วเหรอ
ได้แล้วหนูหน้าสีเขียวเป็นดัก
โอ
ติด้
ย
มามีขอเงินหน่อย
แต่มันเจ็บนะกลัวไหม
ไม่กลัว
แต่ถ้าเจ็บแล้วสวยยอมไหมฮะ
ยอม
งั้นเดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวพี่นภาไปทำหน้า
หนูอยากรู้ว่าพี่นัททำอะไรมาบ้างคะ
งั้นให้ทายค่ะไหนลองเดาลองเดา
อะไรหนูไม่รู้ว่าพี่นัท
<laughs> พี่นัททำทั้งหน้าเลยค่ะ
ทั้งหน้าเลยค่ะ
ทั้งหน้าเลย <laughs> นี่แหละค่ะลูกผลงานของหมอ ทำหน้าผากทำตาทำจมูกทำปากทำคางทำแก้ม
อยากทำจมูกอ่ะ
เดี๋ยวรอโตก่อน
หนูไม่มีดั้งเลยเนี่ย
แต่สวยแล้วนะ
หนูมีนิดนึงเอง
อยากสวยอีกใช่ไหม
ใช่
อย่าหยุดอย่าหยุดทำหน้าค่ะ
ไม่หยุด
<laughs>
หนูอยากทำดั้งเพราะว่ามันสวย หนูจะได้สวยเหมือนอั้มพัชราภาค่ะ
ทำดีสวยชาติหน้าทำหน้าสิจ๊ะสวยชาตินี้ค่ะณิริน